สวัสดีครับ กลับมาพบกับการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็เป็นศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกระหว่างปารีสพบเอซีมิลาน ราคาบอลเปิดมาที่ปารีสต่อครึ่งควบลูก สถานการณ์ในกลุ่ม F เปแอสเชมี สาม คะแนนจาก สอง นัด ส่วนเอซีมิลานมีแค่ สอง คะแนนนะครับ กลุ่มนี้โอกาสยังเปิดกว้างสำหรับทุกทีม สมกับเป็น Group of Death เช่นเดียวกับวันนี้นะครับ โอกาสออกได้ทุกหน้าเพราะมีทีเด็ดพอๆกัน ขึ้นอยู่กับว่าใครมีทีเด็ดมากกว่า แต่ถ้าจะพูดถึงทีมที่มีภาษีดีกว่าก็คือเปแอสเชนะครับที่ได้เฝ้าบ้านและมีทีเด็ดอย่างคลีเยนเอ็มบัปเบ้ที่เป็นตัวสร้างความแตกต่าง ฟันธงครับต่อไปที่เปแอสเชคู่ต่อมานิวคาสเซิลพบดอร์ทมุนด์ราคาบอลเปิดมาที่นิวคาสเซิลต่อครึ่งควบลูก บอลยุโรปคู่นี้เนี่ยน่าจะดวลกันสนุกนะครับนิวคาสเซิลเจ้าบ้านเนี่ยช่วงนี้ฟอร์มดีเลยนะครับห้าเกมหลังทุกรายการก็ชนะมา สี่ เสมอ หนึ่ง กลุ่มนี้เองเนี่ยก็มีแล้ว สี่ แต้มนะครับจะดวลกับทีมเยือนอย่างดอร์ทมุนด์ที่ ห้า เกมหลังก็แข็งแกร่งพอๆกันชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แต่กลุ่มนี้พวกเขารั้งบ๊วยมีเพียงแค่แต้มเดียว แต่โอกาสจริงๆก็ยังเปิดกว้างทั้งหมดนะครับราคาบอลออกครึ่งควบลูกเนี่ยเจ้าบ้านเองก็ต่อ ก็ยังมั่นใจกันชัดเจนนะครับว่าทัพสาลิกาดงเนี่ยผลงานดีวันดีคืนทั้งบอลลีกและบอลยุโรปมีแฟนบอลหนุนหลังแบบนี้เนี่ยวัดบ้านใครบ้านมันไหวแน่นอนนะครับฟันธงครับต่อไปที่นิวคาสเซิลคู่ต่อมาเซลติกพบแอตมาดริดราคาบอลเปิดมาที่แอตมาดริดต่อครึ่งลูกเซลติกยังคงไร้แต้มจากการแพ้มา สอง นัดติดทำให้เวลานี้เนี่ยจมบ๊วยของกลุ่มไปที่เรียบร้อยนะครับมองเกมนี้แม้ว่าจะได้เล่นในบ้านแต่การรับมือกับแอตมาดริดก็ถือว่าหินเอาเรื่องอยู่นะครับจริงอยู่ที่สถิติในบ้านของเซลติกซีซั่นนี้จะมาตรฐานค่อนข้างดีจากการชนะ เก้า จาก สิบ เกมหลัง แต่คงวัดกับเกมมาตรฐานยุโรปที่ต้องเจอกับทีมที่เหนือกว่าค่อนข้างยากนะครับอีกทั้งแอตมาดริดซีซั่นนี้ทำผลงานได้ดีเกินคาดโดยเฉพาะเกมรุกที่ดูจะยกระดับกว่าซีซั่นที่ผ่านมาแม้จะเป็นกลุ่มผู้เล่นหน้าเดิมซะด้วยซ้ำยังมองราคาบุกต่อครึ่งลูกถือว่าคุ้มเสี่ยงกับการถือหางแอตมาดริดในเกมนี้นะครับฟันธงครับต่อไปที่แอตมาดริดและถ้าชื่นชอบในทางฟุตบอลแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก่อนจากกันวันนี้ถ้าเพื่อนๆอยากจะดูบอลชัดระดับ เอช ดี ฟรีที่นี่ที่เดียวต้องดูบอลฮอตเว็บดูบอลที่มาแรงที่สุดในตอนนี้คลิกเลยดูบอลฮอต